สวัสดีครับทุกท่าน ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยเนื่องจากผมป่วยนะครับ แล้วก็ป่วยไม่พอคอมพังด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนชื่อ channel นะครับ มีอยู่สองชื่อระหว่างแชมปี้กับชอปอครับ เอ่อมีใครคิดเห็นอะไรยังไงบ้างก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าชอบชื่ออะไรไม่ชอบชื่ออะไร คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ Crusader นะครับ สาย Devotion ครับ หรือว่าสายรับตีนนั่นเอง ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆ เดี๋ยวตอนจบนะครับ ผมจะมีลิงก์ให้กดก็ลองกลับไป เหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มกันที่ของใส่ก่อนครับ หมวกเดวิลูชีครับ หมวกบวกหก แต่ทีนี้ความจริงแล้วผมจะแนะนำหมวกที่เพิ่มเลือดครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหมวกป้องกันกึ่งมนุษย์อย่างเช่นหมวกอึก็ได้ครับที่ drop จากบิ๊กฟูด เสื้อเปโกะครับเพื่อเพิ่มเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนของโล่ครับเป็นโล่ไฮออกหรือว่าอีกอันนึงที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นโล่กบแดงช่วยป้องกันกึ่งมนุษย์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูครับว่าความจริงการใช้เนี่ยมันก็ต้องบางทีต้องสลับโล่ไปมาอยู่แล้ว แล้วก็บูทหมาดำครับบวกเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกผ้าคลุมเนี่ยก็ใส่เลดิกนะครับ ตามปกติเลย อาวุธครับ ความจริงต้องใส่สี่นอนนะครับ แต่ผมหาได้แค่สองใบ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปก่อน แล้วก็เครื่องประดับครับ บวกวิทสองหรือจะอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มเลือดอะครับ หรือว่าเพิ่มวิท อีกอันนึงผมใส่เป็น earring ที่ทำให้จูได้นะครับ เวลาเราโดนโจมตี ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูที่ status กันต่อครับ มันจะเน้นที่ วิท int ครับ แล้วก็ strength ที่ผมอัพ strength ด้วย เพราะว่ามันต้องแบกของครับ มันจะมีอีกสายหนึ่งก็คือคนที่อัพ วิทแล้วก็อัพ int นะครับ เพื่อป้องกันเวท ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ผมคิดว่าความสำคัญของอาชีพเนี่ยครับ มันอยู่ที่การรับ damage เพราะงั้นเราต้องมี strength ไปแบกของปั๊มบ้างครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเราลง วิทอย่างเดียวลง int เอ่อไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดเราลง วิท int สองอย่างนะครับ เราก็จะไม่มี strength หรือว่าแบกของได้น้อยครับ มันก็จะช่วยทีมได้น้อย ต่อมาเป็น skill ครับ Faith สิบครับ เพื่ออัพเลือดให้เยอะนะครับ แล้วก็ดีโวเนี่ยผมอัพแค่สาม เพราะผมคิดว่าไอ้ที่อัพเพิ่มไปครับ มันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนัก อีกอย่างเรารับ damage หลาย ๆ ตัวคงไม่ไหวแล้วครับ แล้วแต่คนเลย อันนี้ Reflect นะครับ อัพเต็มสิบ แล้วก็ในส่วนของ Auto Guard ก็เต็มสิบครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพนกนะครับ เพราะว่าเราวิ่งเร็วไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดี เรามาอัพเป็น Auto Guard กับอัพ Reflect นี่ทำให้เรามีโอกาสรอด นี่เป็นของใส่ของตัวทดสอบนะครับ ของตัว บี เอส ก็เป็นหมวกอึครับ แล้วก็โล่กบแดง มัฟเลดิกตามปกติครับ เดี๋ยวมาลอง skill กันเลยดีกว่า skill นี้มันใช้ตัวเสริมได้นะครับ อย่าง Auto Guard หรือว่าตัว Reflect มันมีผลกับตัวที่เราลิงก์ด้วยครับ ไอ้สายๆนี่คือเราเรียกว่าลิงก์นะครับ หลังจากลิงก์แล้วอันนี้ต้องเป็นสมาชิกในปาร์ตี้เท่านั้น แล้วก็หลังจากลิงก์แล้วเนี่ยมันจะทำให้ damage เนี่ยไปขึ้นที่ตัวเรา เดี๋ยวมาลองไม่ใส่ของกันบ้างนะครับ สำหรับตัว บี เอส เห็นไหมครับว่าเราจะโดนแรงขึ้น คือไม่ว่าเราจะใส่ถึกแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เราไปลิงก์อะครับ หรือว่าสมาชิกในปาร์ตี้เราอ่อน หรือว่าของน้อยเราก็จะโดนเยอะอยู่ดี เพราะงั้นทางที่ดีที่สุดอะครับ คือเราเพิ่มเลือดเยอะๆครับ อันนี้ก็ใช้ skill ไปด้วยครับ แต่ว่าจะที่จะให้ดูก็คือมันจะไม่ค่อยแรงครับ เพราะว่ามันอัพได้แค่เลเวลสี่ นี่ก็ตัวอย่างในการลุมยำนะครับ ปกติเวลาไปกับเอ่อ Crusader สายดีโวนี่จะเอาลงยากเหมือนกันครับ ถ้าเกิดผมแนะนำคู่ก็อาจจะเป็น Hunter Trap ครับ แล้วก็ Crusader สายดีโว เอาไม่ค่อยลงครับ อันนี้ เมาส์มาชู ติด auto guard นะครับ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองเป็นเวทบ้างครับ damage จะไปขึ้นที่เรานะครับ เป็นฮิตเดียวครับ ให้เห็นเลย อันนี้จะเห็นว่า Crusader โดนเยอะกว่าครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกอื่น แต่ของก็ใส่เหมือนกันนะครับ เป็นโล่กบแดง ทางที่ดีก็อาจจะเป็นจูอัดนะครับ ทำให้อาจจะปั๊มไม่ทันก็ต้องลองดูกันไปครับ ก็จบคลิปแล้วนะครับสำหรับสายดีโวส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันอยู่ที่การเลือกอัพมากกว่าครับ เพราะว่าเราจะลงอินแล้วก็วิดอย่างเดียว หรือว่าเราจะผสม strength ไปด้วย ซึ่งมันก็จะมีผลแตกต่างกันไปครับ สำหรับคลิปเก่าๆสามารถกดลิงก์นี้ดูได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมโหวตชื่อ Channel นะครับ คิดเห็นอย่างไร หรือว่าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ